ลูกค้ามาซื้อรูปกับเราหลายครั้งแล้วอยากทราบว่าทำไมลูกค้าถึงอยากจะมาซื้อรูปกับเราบ่อยๆครับ
ก็ที่พี่มาซื้อตอนครั้งแรกอ่ะก็เพราะว่าเห็นรีวิวของทางร้านนี่แหละก็เลยลองมาเดินดูรูปอะค่ะมาครั้งแรกคือถูกใจเลยเพราะว่าพี่อะกำลังมองหารูปที่ตกแต่งได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านแล้วก็แบบทนแดดทนฝนทนน้ำเพราะว่าพี่อะมีผนังใหญ่ๆอยู่ข้างสระน้ำแล้วพี่ไม่รู้จะเอาอะไรไปตกแต่งพี่ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออ เป็นพวกรูปอะน่าจะสวยดีแต่มันต้องทนแดดทนฝนทนน้ำด้วยนะก็เลยมาดูที่นี่เลยครั้งแรกก็คือแบบ ประทับใจมากเพราะว่ามีเยอะมากรูปเยอะมากแล้วก็กรอบทนแล้วก็มีแต่สวยๆแปลกๆทั้งนั้นเลยอะแล้วคือไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่แล้วตอนที่วันที่พี่มาครั้งแรกใช่ปะพี่อยากกะจะซื้อแค่สองภาพใหญ่ๆก็พอแต่ทีเนี้ยตัวเองอะก็แนะนำพี่ให้ซื้อซะเยอะเลยพี่ได้ไปหกภาพแล้ววันเนี้ยแฟนพี่ก็ให้พี่มาดูอีกแต่ว่าสองภาพขอโทษหกภาพที่พี่ได้ไปอ่ะมันราคาเท่ากับสองภาพเลยอ่ะแล้วตัวเองก็แบบลดให้พี่ลดแล้วลดอีกอ่ะก็คือดีคุ้มมากเลยอ่ะพี่ก็เลยตัดสินใจอ่ะมาดูอีกเดี๋ยววันนี้จะเอาไปแต่งในบ้านด้วยเพราะว่ามันยังมีผนังเล็กๆที่เหลืออยู่ก็น่าจะถูกใจเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์อ่ะแล้วก็มี
อืม
เหลือบทองกรอบมีหลายสีพี่ชอบแล้วก็พี่จะแนะนำให้เพื่อนอ่ะที่ทำงานอ่ะเขามาดูด้วยนะเพราะว่าเขาเพิ่งซื้อบ้านใหม่แล้วก็เดี๋ยวแบบพวกขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะซื้อไปฝากคนที่บ้านด้วย ดีอ่ะอันนี้แบบถูกใจโดน